แล้วเฮ้ย อีนี่เขาหลุดมาจากศาลไหนเนี่ย เดี๋ยวก็ล่วงเวที
รู้นะว่าไม่ได้โง่
กลางป่ากลางเขา
กินเลยเดี๋ยวกัด
อีนั่นคุยกับใครเลยทีนี้ กลางป่ากลางเขาแต่ที่เจอผู้ชายดันมาเจอชะนีแล้วดูสิเนี่ย อีเวนต์แต่งตัวอะไรของมันวะน่ะ ตามเทรนซะด้วยนะมึงอะ ดีเลย
กูไม่แหะไว้มึงก็แต่งเหมือนกันแหละ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่รู้จะพูดคำไหนกับมึงนะ
ก็ไม่ต้องพูดสิคะอยากได้อะไรก็มาหยิบมาช่วยไปเลย
เหมือน อุ้ยมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
ง่ายเหมือนเด็ดชมพู่ โป๊ะ เอาไปเลยว่างี้
สวัสดีครับคุณผู้หญิง
ฮะ
สวัสดีครับคุณผู้หญิง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชาย
ไม่ทราบว่าคุณเป็นใครมาจากไหนครับ
หนูว่าอยู่ในหนูไม่เมื่อวันที่19หนูมาเล่นคอนเสิร์ตอยู่นี่อยู่เลยคอนเสิร์ตศรรามอะ เดินไป
19 ธันวาที่ผ่านมา
นี่ก็ตรงเนี้ย ใช่เนี่ยเดินเข้าไปเนี่ยตรง DIY เนี่ยอะไรต่ออะไรเนี่ยแล้วขึ้นไปร้านก๊อปโฟนแล้วก็ไปดูไปทักไปทายนะ
มึงจะย้อนไปไหนแล้ว กูเอาวันนี้
อ๋อ
สวัสดีครับ ไม่ทราบ
แต่ว่าพี่มาลุ่มมาล่ามไม่ได้นะเพราะว่าหนูเป็นลูกผู้หญิงนะ
ก็รู้แล้วว่าคุณเป็นผู้หญิงแล้วคุณมาอยู่กลางป่ากลางเขาคนเดียว คุณไม่กลัวภัยอันตรายเหรอครับ
ไม่กลัวหรอกค่ะภัยอ่ะ หนูไม่กลัวหนูกลัวผู้ชายไม่จริงใจมากกว่า ผู้ชายไม่จริงใจก็เหมือนงูไม่มีพิษ
มึงนี่พูดของมึงไปเรื่อยนะฮะ แต่ว่าคุณมาเจอผมเนี่ยคุณโชคดีแล้วคุณปลอดภัยแล้วครับ
พี่จะทำยังไงให้หนูรู้ว่าหนูเป็นคนโชคดีที่มาเจอผู้ชายอย่างพี่ หนูไม่เคยมั่นใจผู้ชายคนไหนเลยหนูโดนผู้ชายหลอกตลอดบ้าบอจริง
แต่ว่ามีพี่คนนี้จะไม่หลอก
โอ้บ้านลมเก็บทะเลหนูจะไปเล่นซะหน่อย
น้องเรานะ เฮ้ย มึงเอาในเรื่องก่อน
เล่น
มึงจะไปเล่นบ้านลมที่ไหนล่ะ
รู้ไหมที่บ้านลมเป็นอย่างนั้นเพราะอะไร
เพราะอะไร
เพราะกูไปเล่นนี่แหละ มันเลยฟีบ รู้ไหม
มึงเอาชฎามึงไปจิ้มบ้านลมเขาแตกใช่ไหม
ได้
คุณครับ
มันก็มีส่วน
เราคุยกันมาพักแล้วผมยังไม่รู้ชื่อคุณเลย
ยังไม่ได้พักเลยเนี่ยคุยอะไร
ไม่หมายถึงว่าเราคุยกันมาสักครู่หนึ่งแล้วผมยังไม่รู้ชื่อคุณเลยว่าคุณเนี่ยชื่ออะไร
แม่งบอกคุย ได้พัก จะตามมาทำไมจะมารับรางวัล
เดี๋ยวได้ครับ ผมอยากคุยกับคุณคุณอย่าเพิ่งไปไหน
จะมาจับเอ้ยอย่า
คุณผู้หญิงครับ
สันดานกันน้ำเพชรมึงไม่เล่นอย่างนี้มั่ง
เอาน้ำเพชรของไอ้บิ๊กเขากูจะไปล้วงไงล่ะไอ้เวน
ขอบคุณค่ะ รูปเดี๋ยวค่อยถ่ายได้ นี่ต้องฟาดหาง ถือมาดีๆถือรูปคนร้องเพลงนี้มันไม่สวยงาม ขอโทษด้วยนะครับเมื่อกี้ยกเท้าสูง
คุณครับ
พอดีว่าเรียนคาราเต้มา
ผมว่าผมอยากรู้จักคุณให้มากกว่านี้หันมานะหันหน้ามาหน่อยได้ไหม
เอ้ยโอ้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  หนวด
อุ้ยกูคันอะไรวะเนี่ย
ฮะอ้าวไอ้นี่ไม่ใช่เนื้อคู่หนูค่ะ
คันเลยวะ
เดี๋ยวเจอดีแน่มึงกูจะ
คุณครับ
ให้คันยันพรุ่งนี้เลยมึงเดี๋ยวกัน
ผม
ไปเยอะไปไหนเยอะพี่ไปไหนเยอะ ไปไหนเยอะ
อยากเห็นหน้าคุณครับหันหน้ามาหน่อยได้ไหมครับ
อยากเห็นหน้าหนูเหรอ เฮ้ยพี่อย่าดิ
โอ้โห คุณครับ
ครับ
ลิเกไม่จำเป็นต้องล้วงจริงจังขนาดนั้นก็ได้ครับ
<laughs> ก็ไม่ต้องบอกคนอื่นเขาสิไม่มีใครรู้หรอก
คุณครับหันหน้ามาหน่อยได้ไหมครับ ผมอยากเห็นหน้าคุณจังเลย
นับ1 2 3หันมาจุ๊บขี้ฟันกันเลยนะ
ได้ครับเดี๋ยวผม
1 2 3
คุณเลย
อ้าว อยู่ไม่ได้แล้วของเขา โอ้โห ไอ้หนูหมุนตัวหน่อยลูกเอ้ยโชว์หน่อย เฮ้ย อ้าวเฮ้ย
เหี้ยอะไรเนี่ย
อ้าวโอ้โหเฮ้ย
พอ เดี๋ยวมันด่ากูอีก
นั่นรูปนั้นก็ถ่ายบนโลตัสหนูจำได้ถ่ายบนโลตัสแต่ว่าตอนนั้นประมาณสักจะตี 2หรือตี 3ได้แล้วนะตรงนั้นน่ะ ตอนนั้นนะผมไม่ได้ใส่ชุดนี้หรอกแต่ว่าผมใส่อีกชุดหนึ่งตอนนั้น
เฮ้ย
นี่กูจะต้องมาฟังอะไรอย่างนี้อีกไหมเนี่ย
ใส่
ใครเขาถามมึงเนี่ย
เดี๋ยวแล้วมึงใครเนี่ย
ครับ
นั่นไงไม่ได้เล่นนานจำกันไม่ได้ซะแล้ว
จำไม่ได้
กูยังแต่งหน้าเหมือนเดิมปะวะ
เฮ้ยใครอ่ะ คุณ
มึงดูดิ
เฮ้ยกูจำได้แล้ว
กางเกง
จำได้ตรงเนี้ยเรียบๆแบบนี้แหละ
มึงทำเป็นรูปหัวหมา
จำได้ไอตัวเนี้ยไอเรียบๆนี่แหละ
ครับ
เฮ้ยอีเนี่ยมันตามกูมา
เหรอ
มึงจัดการกูทีสิ
เกือบแย่
ทำไมอ่ะ
ทะเลาะกับไอ้แนนหารองเท้าไม่เจอ
อะไรเป็นตู้กูตรงไหนล่ะ
ไปยืมของน้ำเพชรเขามาเนี่ย
อ๋อน้ำเพชรเขาใส่รองเท้างี้เหรอ มึงจัดการนะ
ไม่ได้เล่นนานกางเกงสีเสียดหมดแล้ว
สี่ซีด
สีซีด
มึงใส่มึงก็ใส่ให้มันเรียบร้อยดึงขึ้นมาตรง
<laughs>
ขอบคุณครับ
ไว้
ผู้หลักผู้ใหญ่พอนั่งดูเด็กเล็ก แต่งตัวไม่เรียบร้อย
กูก็ไม่ได้มีมันเนี่ยมันจะน่ากิน สวยจังเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
น่ารัก
อยู่แล้วล่ะ
สงสัยสวรรค์จะถีบเธอกับฉันให้มาเจอกัน
เท่าไหร่อ่ะ
แล้วมึงไม่ไปนับข้างหลังแล้ว
นับข้างหลังกูจะเห็นเหรอ กูก็ต้องนับข้างหน้านี่แหละตากูจะได้เห็น
เอามึงก็เกรงใจหน่อยคนให้เท่าไหร่แล้ว
อ๋อก็พอสมควร อย่างนี้เขายิ้มมันเต็มหน้า
ขอเกี้ยวสักหนึ่งผลงานเพลง หวานๆเลย
หวานๆเลยนะ
หวานๆเลย โอ้โอ้ที่รักเอ่ย
หวานจริงด้วย
อยากบอกสามชายว่าพี่ไม่เคย รักใคร
พี่คนนี้นั้นมีแต่หาย
โอ้ย เพลงเอกชัย อันนี้กูเห็นหน้ามึงยังเนี่ย
เห็นแล้วเนี่ย เห็นแล้ว ก็ยัง
เฮียเล่นนี้กูไปไงต่อ
เอ้า มาหอมเหอะมา
ที่รัก
เห็นทำปากจูมานานแล้วว่า
สวยจัง เห็นตรง
ว้ายผู้ชายทำปากจู
นี่ไม่ใช่ปาก
อันนั้นอะไรอ่ะ โอ้ยพูดจาแทะลมผู้หญิงก็มีพ่อมีแม่นะไอ้ชัก
นี่มาโฉหอมหน่อย
อย่าเดี๋ยวชนะรถ กูเช่าเขามา กูเช่ามาเพื่องานนี้แน่แล้วทำไมไม่บอกก่อนตั้งแต่แรกว่าจะให้เล่นจะได้เตรียมชุดมาจะได้ไม่ต้องไปเช่าเขา
โอ้ยมึงมาระบายอะไรกับกูเนี่ย มึงจะไม่ได้เดินรอบโลตัสหาชุดอะ
เปล่าอันนั้นหาห้องน้ำ
แล้วห้องน้ำเป็นไง
ห้องน้ำไม่มีสายฉีดตูดไม่ชิน
ไม่พาจะไรเลย
หาเจอไรบ้าบอเลยล่ะกระดาษก็ใกล้จะหมด กูก็ดึงมาเนี่ยเหลืออยู่2 แผ่นสุดท้าย กระดาษหลุดมือป้ายไปแต่ตูด เหลือเต็มมือเปล่าๆคราวนี้ละเป็นหน้าที่ของเกงกู
แล้วก็
เอ๊ะ
เอาไปเช็ดที่อ่างล้างหน้าแล้วก็เป่าลม
ถ้าใครเห็นกางเกงสแล็กอยู่ใน <laughs> ห้องน้ำอะไรของผม
แล้วบอกทุกคน
ฝากแม่บ้านด้วย
นี่อีน่าเกลียด อุ้ยทำไมมันคันอย่างนี้
มันคันเหรอ
คันนะดิ
แสดงว่าไม่ใช่เนื้อคู่ต้องเจอดีแน่นอนคนนี้
เฮ้ย
เธอหันหน้ามาจูบปากกัน
ไม่อะ นับ1 2 3 นะ
1 2 3หันมาจูบเลย
หันมาไซส์เลยนะ
เออ
1 2 3
ไปเลย
เอาเฮ้ย
กลับมาก่อน